สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับรีวิวงานซ่อมนะครับ SUOER MPPT Charger นะครับตัวนี้เป็น MPPT รุ่น 60 แอมป์นะครับสามารถใช้ได้หมดทั้งระบบ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ แล้วก็รวมถึง 48 โวลต์ด้วยสูงสุดคือ 48 โวลต์นะครับ 60 แอมป์รับไฟแผงได้นะครับไม่เกิน 150 โวลต์นะครับรุ่นพวกนี้หน้าตาประมาณนี้มันก็จะรับได้ประมาณนี้หมดนะครับไม่เกิน 150 โวลต์หรือว่าอนุกรมแผงไม่เกิน 3 แผงนั่นเองนะครับหรือว่าอนุกรมประมาณ 2 แผงแล้วก็ต่อกันไปสัก 2-3 สตริงก็ว่ากันไปนะครับแต่แรงดัน VOC เนี่ยห้ามเกิน 150 นะครับถ้าเกิน 150 ไปสักหน่อยเนี่ยเครื่องมันจะโปรเทคมันจะไม่ทำงานหรือถ้าเกินมากๆอาจจะทำให้เครื่องเสียหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ใช้รุ่นนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราให้ดู VOC อย่าให้มันเกิน 150 นะครับโอเคนี่ ตัวนี้นะครับส่งมาในอาการที่มันไม่ชาร์จนะครับต่อแผงเข้าเห็นแรงดันแบต แรงดันแผงขึ้นปกติแรงดันแบตมีปกตินะครับแต่มันไม่ชาร์จนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่กำลังวัตต์ขึ้นนะครับค่ากระแสขึ้น นะครับ ป้อนแผงเข้ามาที่100โวลต์นะครับนี่ตอนนี้เหลือ97นี่ป้อนโดย power supply นะครับ100โวลต์นะ นี่ตัวนี้นะครับหากใคร อยากรู้ราคานะครับเท่าที่จำได้ราคาจะอยู่ตั้งแต่ประมาณ 3,000 ไปๆถึงประมาณเกือบๆจะ 5,000 นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับรูปร่างลักษณะนี้มียี่ห้ออื่นด้วยรวมถึง SUOER ด้วยแล้วก็เป็นตัวเหลืองๆแบบเดียวกันแต่ไม่ตีแบรนด์ SUOER มานะครับไส้ในก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะครับบวกลบแล้วราคาก็อยู่ 3-5,000 บาทนะครับเจ้าตัวนี้เนาะเป็น 60 แอมป์บอร์ดด้านในค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างดีนะครับ บอร์ดMPPT รุ่นนี้ผมก็ใช้อยู่หลายตัวนะครับค่อนข้างที่จะใช้ดีแต่ราคาก็ จะสูงขึ้นมากว่าตระกูล Tau MR พอสมควรนะครับ ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจตัวนี้นะครับลองไปดูราคาลองไปดูร้านที่จำหน่ายใน Lazada Shopee ได้ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับคาดการราคาอยู่ 3-5,000 บาทลองไปสืบกันเอาเองนี่นะครับคลิปนี้บอกราคาคร่าวๆนะเพราะถามกันมาเยอะมากแต่ละคลิปเวลารีวิวเครื่องลงอย่างเงี้ยถามราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะพยายาม สืบราคามาแล้วก็แจ้งในคลิปประมาณนี้นะครับแต่แจ้งแบบตรงๆไม่ได้มันก็คงจะ มีบวกลบกันบ้างเช่น 3-5,000 อะไรประมาณนี้ก็ลองไปสืบราคากันเอาใน Lazada Shopee นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนี่พามาชมงานซ่อม MPPT นะครับตัวนี้ก็ มีหลายรุ่นที่ส่งมานะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ